นมด้วง มุมสวยๆเลยรูปนี้
อืมหายไปปั้นน้ำตาล
ด้วงชาวเล วันนี้เรามากินหนุ่มด้วงนะครับหนุ่มด้วงชาวเลนะครับหนุ่มด้วงหนุ่มด้วงนี้ไม่มีขายนะครับ เราทำกินเองที่บ้านที่บ้านที่บ้านอะไร วัน นี่นี่นี่เดี๋ยวดูดูปูปูปู ปูสดๆจากทะเลนะครับนี่นี่ปูสดๆเลย นะครับ อันนี้ เมนูนี้เมนูนี้ที่อยากเสนอเมนูนี้เมนูนี้ นี่เลยน้องบอกว่านี่นี่นี่ของอร่อย นี่คือหมึกหมึก เพิ่งล่างมาเมื่อกี้เอง นะครับลองกัดหัวก่อน อ๋อว่าทำไมแข็งแข็ง อะไรเพลี้ยเพลี้ยอะไรนะเขาเรียก ต้องไขบางส่วนออกด้วย ขี้ <laughs> อืม เดี๋ยวไก่จุ๊บจุ๊บก่อน อืมอืมอืม พยานหลักฐานอยู่ข้างหลังเจ้าของ <laughs> เจ้าของอยู่ข้างหลัง อืมอร่อยสดๆจากทะเล สดๆมาเลยต้มเมื่อกี้ ปูก็มี ปูปู ปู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  อืม ต้มมากินเล่นกันนะครับ ต่อด้วยต่อด้วยกั้ง เดี๋ยวก่อน น้องกำลังทำอะไร
กำลังจัดซีฟู้ด
ซีฟู้ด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 เดี๋ยวโชว์หน่อยเย
เดี๋ยวจะกิน
้
เนี่ยไปรอด
พอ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 ใช้มะนาวอันนี้ใช่ไหมเรียกกับกระเทียมอยู่ไหน
อืมไปรอด
นี่คือของฝากจากทะเลนะจ๊ะ
ก็กูแง่งแล้ว
กุ้งแห้งด้วย นี่เลยของฝากจากทะเลวันนี้นะจ๊ะ
ใจรวยเดียว
นี่เลยของฝากจากทะเลนะจ๊ะ
มาเป็นว่าจะตีโลอะ
แม่อุ้มหนูอ่ะ
ว่าแกล้งคือ
ฮะหนูจะบอกนะว่าป๋ากางเกงในสีอะไร
อะไรนะ
หนูจะบอกนะว่าป๋าป๋ากางเกง
อือหือเจ๊เจ๊
แกะยังไง มันต้องแกะแบบนี้
ไหนของน้องอะไรของน้องยังไง กาบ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 เหรอ
อาปูนี่แล้วก็หนีไปเลย
คุณ